อาจารย์เดือนครับ ฟ้าทลายโจรเนี่ยมันมีคุณสมบัติยังไงของมันก่อน เริ่มจากตัวฟ้าทลายโจรกัน
ปกติแล้วฟ้าทะลายโจรนะคะ ก็จะอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาตินะคะ เราใช้เพื่อการลดไข้บรรเทาอาการเจ็บคอเนื่องจากหวัด หวัดธรรมดา หวัด common cold เนี่ยค่ะ
อืม
ที่เราเป็นกันทุกๆปีเนี่ยค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่นะคะ หวัดธรรมดาค่ะ
อืม ครับ ครับ แล้วมันจะช่วยในการรักษา COVID-19 ได้จริงหรือเปล่า
ณตอนนี้ต้องบอกว่าทำความเข้าใจอันนี้ก่อนว่า COVID-19 เป็นโรคใหม่ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ถามว่าฟ้าทะลายโจรใช้ได้ไหม ก็ต้องว่าตามข้อมูลงานวิจัย ซึ่งมันก็มีงานวิจัยออกมาแล้วนะคะว่าในระดับหลอดทดลองนะคะ ก็คือทดสอบในเซลล์ว่าเขาสามารถที่จะยับยั้งลดการแบ่งตัวของเชื้อไวรัสได้ นอกจากนั้นเนี่ยตัวไวรัสโควิดนะคะ นอกจากนั้นแล้วฟ้าทะลายโจรเองเนี่ยมันก็ยังมีฤทธิ์อื่นๆ เช่น anti แก้อักเสบนะคะ anti inflammation เนี่ยนะคะ
อืม
ซึ่งมันก็ถูกเอามาใช้ในในการรักษาผู้ป่วยโควิดก่อนหน้านี้ที่ตอนนี้เองงานวิจัยอ่ะก็กำลังศึกษาอยู่
ครับ
แล้วเขาก็เจอว่ามันมีแนวโน้มดีขึ้น
อืม
ใช้คำว่าแนวโน้ม เพราะว่าตอนนี้อย่างที่เรียนไปก็คืองานวิจัยอ่ะยังทำการศึกษาอยู่ ข้อมูลที่ได้เนี่ยมันยังไม่ได้เขาเรียกว่าสรุปแบบทั้งหมดจากข้อมูลทั้งหมด ข้อมูลที่ปล่อยออกมาเนี่ยคือการปล่อยข้อมูลเป็นระยะ
อืม
ยังไม่เรียบร้อยดีแบบนั้น แต่แนวโน้มดูว่าจะดีที่ในคนไข้ที่ได้ฟ้าทะลายโจรเข้าไป ต้องบอกว่าเขาไม่ได้ช่วยทำให้เชื้อหายไปจากร่างกายนะคะ แต่เขาบรรเทาอาการ
อืม
เขาช่วยให้การที่คนไข้อ่ะเอ่อเกิดความรุนแรงของโรคพัฒนาไปจนกลายเป็นปอดอักเสบเนี่ยที่เรียกว่าโควิดลงปอดเนี่ยมันไปมันไปถึงขั้นนั้นได้ยากขึ้น
อืม
คือไปถึงช้าลง หรือว่าอาจจะไม่พัฒนาไปถึงขั้นนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นณตอนนี้ข้อมูลงานวิจัยของฟ้าทะลายโจรเนี่ยถามว่ามีไหมเอ่อมีแต่ยังอยู่ระหว่างการศึกษาในมนุษย์
อืม
ถามว่าเอ่อใช้ได้ไหมณตอนนี้ที่เรามีฟาวิพิราเวียที่ดูจะเป็นยาความหวังของเราเนี่ยนะคะมั่นใจในในผลที่จะได้เนี่ยมีอยู่ตัวเดียว แล้วในหลายพื้นที่ที่ยังเข้าไม่ถึงยา การได้ฟ้าทะลายโจรก็ดูจะเป็นประโยชน์ต่อคนไข้ แต่ว่าอาจจะต้องคุยกันว่าต้องใช้อย่างถูกวิธีด้วยค่ะ
อืม ถามอาจารย์เดือนเลย ถ้าใช้เพื่อจะป้องกัน ทำได้ไหม
ไม่แนะนำค่ะ ไม่แนะนำเพราะว่าอย่างที่เรียนไปโควิดเป็นโรคใหม่ แม้แต่โรคหวัดเองการใช้เพื่อการป้องกันเนี่ยงานวิจัยก็น้อยมากนะคะ แล้วเอ่อเพราะฉะนั้นแล้วการใช้ป้องกันเนี่ยลักษณะของการกินอะไรเพื่อป้องกันโรคบางอย่างเนี่ย character เขาคือจะกินยาว เพราะไม่รู้ว่าจะเป็นเมื่อไหร่
อืม
ก็กินไปเรื่อยๆ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะโควิดมาเป็นเป็นปีแล้ว
อืม
ถ้าจะกินป้องกันคือต้องกินทั้งปี ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรโบราณเนี่ยเขาใช้อย่างที่บอกถ้าเพื่อการรักษาหมอยาเป็นคนจ่าย
โอ้
เขาก็จ่ายแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งสั้นๆ อาจจะสิบห้าวันหนึ่งเดือนแล้วหยุด ทีนี้ถ้าเรามากินเป็นปีไม่มีข้อมูลใดๆเลยแม้แต่การอ้างอิงจากภูมิปัญญาโบราณว่ามันจะปลอดภัยได้แล้วในการกินในลักษณะของฟ้าทะลายโจรตอนนี้ที่ออกงานวิจัยทำเนี่ยที่บอกว่าเออตัวที่ออกฤทธิ์ก็คือตัว
อืม
andrographolide หรือสารสำคัญที่เจอในฟ้าทะลายโจรเนี่ยค่ะการที่จะกินให้ถึงโดสที่เขาจะได้ฤทธิ์ในการรักษาเนี่ยเราควรจะกินในรูปแบบของสารสกัดหรือคำนวณถ้าเป็นผงแห้งก็ต้องคำนวณขนาดผงยาซึ่งมันถูกใช้ในขนาดยาที่สูงขึ้นมาเยอะมากมันมันไม่เคยมีการ
อืม อืม
ศึกษาวิจัยหรือเก็บข้อมูลตรงนี้มาก่อนอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรไม่ใช่แค่ยาสมุนไพรยาทั้งหมดเนี่ยค่ะถ้าได้อะไรก็ตามในขนาดยาที่สูงและไปหรือต่อให้ได้น้อยแต่กินเป็นระยะเวลานานโอกาสที่จะเกิดพิษต่อตับต่อไตมีทั้งนั้นค่ะเพราะฉะนั้นในเคสฟ้าทะลายโจรเพื่อป้องกันมันจะมาพร้อมกับ
อืม
character คือต้องกินยาวเพราะฉะนั้นการกินยาวเนี่ยมัน
อืม
เราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วป้องกันได้หรือเปล่าแถมยังมีความเสี่ยงคือเป็นโทษมากขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่แนะนำเด็ดขาดค่ะ
เพราะฉะนั้นป้องกันไม่แนะนำแน่นอน แต่ในการที่จะบรรเทาในการบรรเทาเนี่ยครับมันมีฤทธิ์ในการที่จะลดการอักเสบได้ถูกไหมมันมีมันมีหลักฐานในการที่จะบอกว่ามันบรรเทาอาการอักเสบได้ถูกไหมฮะแล้วเมื่อไหร่ถึงควรจะได้เริ่มรับยาฟ้าทะลายโจรเนี่ยฮะ
ไม่แนะนำค่ะ ก็คือคนที่ควรจะเริ่มยาฟ้าทะลายโจรนะคะจริงๆเอ่อก็ออกมาชัดเจนแล้วว่าตามงานเราก็จะอิงตามงานวิจัยค่ะหนึ่งคือคนที่เป็นผู้ป่วยที่ confirm แล้วว่าติดเชื้อโควิดแน่นอนซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองกรณีคือผู้ป่วยที่ติดเชื้อแต่ไม่มีอาการ
อืม
ก็คือเขายืนยันว่ามีเชื้อแล้วแหละแค่เขาแข็งแรงไม่ได้มีอาการออกมากับผู้ป่วยที่ติดเชื้อแต่มีอาการน้อยอาการน้อยแล้วก็ไม่มีโอกาสหรือมีความเสี่ยงที่จะพัฒนา ไปเป็นปอดอักเสบที่รุนแรงณวันที่เราพิจารณาว่าเขาจะกินฟ้าทะลายโจรไหมค่ะเพราะฉะนั้นหลักๆจำง่ายๆคือใช้ในผู้ป่วยที่ confirm แล้วว่าเป็นโควิดตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วนะคะแล้วก็ไม่จะมีอาการหรือไม่มีอาการก็ได้ค่ะ
ครับ เวลาที่เราไปหาซื้อสมุนไพรฟ้าทะลายโจรเพื่อจะกินเนี่ยครับอาจารย์เดือนมันก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายรูปแบบเราเราควรจะต้องเลือกรูปแบบไหนครับ
เป็นปัญหามากค่ะตอนนี้เอาเป็นว่าจากการวิจัยเนี่ยเขาเอ่อใช้การทดลองที่อ้างอิงจากปริมาณสารตัวหนึ่งที่เรียกว่า andrographolide ตอนนี้คนไทยทั่วประเทศน่าจะรู้จักสารตัวนี้แล้วนะคะมันการใช้เนี่ยฟ้าทลายฟ้าทลายโจรในท้องตลาดในลักษณะของตัวผลิตภัณฑ์หลักๆที่เจอเจอสองรูปแบบนะคะก็คือตัวผงยาบดแห้ง
<chuckles> อืม
เอ่อใบแห้งบดเป็นผงใส่แคปซูลอ่ะกับใบที่เอาไปทำสารสกัดก่อนแล้วก็เอามาใส่แคปซูลนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งไม่ว่าจะใช้ในรูปแบบไหนสิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือใช้ให้คำนวณปริมาณของ andrographolide เป็นหลัก ค่ะซึ่งในกรณีแบบนี้ในสองรูปแบบมันจะมีปริมาณของ andrographolide ต่างกันแล้วในหลากหลายยี่ห้อคือด้วยความที่เขาเป็นพืชเนาะการที่ปลูกแต่ละแต่ละครั้งอะค่ะเก็บเกี่ยวจากแปลงเนี่ยสารสำคัญมันอาจจะจะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงได้นิดหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในปริมาณเราก็เลยบอกว่ามันมันก็เลยไม่สามารถที่จะแนะนำว่าควรจะกินเท่าไหร่ยังไงแต่แบบชัดเจนอะแต่เราจะบอกว่าดูแต่ละ แบรนด์ที่คุณซื้อมาดูว่าเขาบอก บอกไว้ว่ามีผงฟ้าทะลายโจรเท่าไหร่ต่อแคปซูลในแคปซูลนั้นมีปริมาณ andrographolide เท่าไหร่แล้วใช้ปริมาณ andrographolide ในการคำนวณค่ะว่าเขาควรได้ขนาดยาเท่าไหร่เพราะในเคสโควิดนะคะที่เป็น
อืม
confirm case ไม่มีอาการย้ำอีกทีอาการน้อยโดสที่ควรจะได้รับก็คือให้ได้รับ andrographolide เนี่ยค่ะคำนวณให้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมต่อวัน ต่อวันนะคะต่อวันเน้นย้ำต่อวันแบ่งให้สามครั้งเอาง่ายๆก็คือหารสามก็คือคำนวณถ้าต่อมื้อถามว่าต่อมื้อกินเท่าไหร่กินมื้อละมื้อละ
อืม
andrographolide หกสิบมิลลิกรัมค่ะ
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นเวลาคุยต้องบอกว่าคุยกับคนคนอื่นที่รับอะอย่าคุยกันด้วยเม็ดยาจะงงว่าเอ้าทำไมได้ไม่เท่ากันอ่า
มีคนครับ <chuckles> อ๋อให้คุยจะ
นะคะ ไม่ได้
ดูดูที่ตัวสารออกฤทธิ์ตัวตัวสารสำคัญถูกไหมฮะครับ
ปริมาณใช่ ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราบอกว่าเอ่อมันต้องรับเท่านี้เอ่อหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมต่อวันใช่ไหมฮะแล้วแล้วจะกินไปยาวนานสักเท่าไหร่ครับสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์
อ่า ค่ะกินห้าวันค่ะตามตามเอ่อที่เขาทำการทดลองนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมต่อวันทานทั้งหมดห้าวันค่ะ
อืม ครับ ครับถ้าถ้าถ้ามันกินเกินไป
เกินกว่านั้น
มันไม่ดีใช่ไหมฮะ
เอ่อมีเหมือนกันค่ะมีเหมือนกันอันนี้เป็นเป็นการต้องต้องบอกว่าอย่างนี้เป็นการเอ่ออ้างอิงตามงานวิจัยเนาะหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมห้าวันซึ่งเราคิดว่าห้าวันนี้มันควรจะเพียงพอที่เขาควรจะได้เข้าไปอยู่ในระบบ แล้วได้ยาฟาวีพิราเวียห้าวันควรจะเพียงพอที่ถ้าเขาหาย
อืม
เขาหายได้เองหมายความว่าใช้แล้วอาการดีขึ้นเขาก็ไม่ต้องได้รับยาฟาวีพิราเวียเขาก็จะหยุดฟ้าทะลายโจรได้แต่ถ้าห้าวันแล้วมันไม่มันไม่ได้ดีขึ้นแสดงว่าเชื้อในร่างกายเขาน่าจะเยอะแล้วเขาอาจจะมีอาการอื่นที่คืออาการแย่ลงอ่ะเพราะฉะนั้นมันควรจะได้ฟาวิพิราเวียมาแล้วแบบนี้ค่ะ
อืม อืม
แต่ในตอนนี้เนี่ยเราก็รู้ว่ามันก็จะมีปัญหาในเรื่องการเข้าถึงของระบบหรืออะไรก็ตามนะคะที่ที่ทุกหน่วยงานก็ช่วยกันอยู่อะแต่มันก็ยังมีปัญหาอยู่เนี่ยถามว่ากินเกินได้ไหมให้คุยกับคุณหมอค่ะเพื่อพิจารณาความเสี่ยงด้านอื่นๆก็คือคือกินได้แหละแต่ต้องดูเป็นเคสไปคงไม่สามารถบอกได้ว่าคนทุกคนจะกินเกินห้าวันได้ทั้งหมดไม่ใช่ทุกคนจะเป็นแบบนั้นค่ะเพราะฉะนั้นยังไงซะก็จำเลขห้าวันไว้แล้วก็
ครับ อืม
คุยกับคุณหมอว่ายังไม่ได้ยาหรือได้เอ่อยังไม่ได้ฟาวิพิราเวียกินต่อได้ไหมหรือควรจะทำยังไงต่อแบบนี้ค่ะ
ครับ ฟ้าทะลายโจรเหมาะสำหรับทุกคนเลยหรือเปล่าว่าหรือว่ามีข้อควรระวังสำหรับสำหรับบุคคลบางบางกลุ่ม
มีค่ะจริงๆฟ้าทะลายโจรไม่ได้ใช้กับทุกคนกลุ่มแรกเลยที่ใช้ไม่ได้คือกลุ่มที่แพ้ฟ้าทะลายโจรมีรายงานเข้ามาพอสมควรนะคะบางคนแพ้รุนแรงที่แบบหายใจไม่ออกเลยที่เราเรียกว่าอนาไฟแล็กซิสเนี่ยค่ะก็คือไม่ได้กลุ่มนี้ยังไงก็ให้ฟ้าทะลายโจรไม่ได้กลุ่มอื่นอีกที่ไม่ได้ที่เราไม่แนะนำคือคุณแม่ที่กำลังตั้งท้องอยู่ตั้งครรภ์อยู่นะคะไม่ได้แล้วก็คุณแม่ให้นมบุตรอันนี้เราไม่แนะนำนะคะห้ามใช้เว้นแต่เว้นแต่กรณีจำเป็นจริงๆเช่นเป็นโควิดแล้วเอ่อรอรอการเข้าสู่ระบบเข้าถึงยาฟาวิพิราเวียไม่ได้ขอให้ปรึกษาคุณหมอนะคะเพราะจะต้องคุยแล้วก็ถ้าถ้าเขามี
อ่า <chuckles> ครับ อืม
ประโยชน์ที่ดูเอ่อจะได้จากฟ้าทะลายโจรมากกว่าความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น เพราะว่ามันมันสามารถที่จะผ่านทางน้ำนมได้ด้วยเนี่ยก็อาจจะต้องคุยในเรื่องของการปรับในเรื่องของการให้ให้นมบุตรอย่างเงี้ยค่ะ แต่โดยปกติแล้วเราจะพยายามหลีกเลี่ยงเอ่อสามกลุ่มนี้ค่ะ คนแพ้
ครับ
คุณแม่ท้อง คุณแม่ให้นมบุตรค่ะ
ชัดเจนครับอาจารย์เดือนครับ อาจารย์เดือนครับ คุณดวงพรครับ คุณดวงพรรัตนอมรชัยครับ ถามมาว่ากินยาลดความดัน ยาลดไขมัน แล้วก็ยาละลายลิ่มเลือด สามารถที่จะกินฟ้าทะลายโจรได้ไหมคะ ในกรณีที่ติดเชื้อแล้ว
มีประเด็นเรื่องยาตีกันค่ะ ตัวหนึ่งที่ต้องระวังเลยคือยาละลายลิ่มเลือดค่ะ แต่ว่าที่เป็น case report เป็นเคสรายงานที่เกิดขึ้นนะคะ ที่เจอก็คือคนที่ได้ยาละลายลิ่มเลือดต้องถามว่าตัวไหน อันที่เราเจอก็คือได้ตัวยาฟาฟาริน เราเจอว่าการการแข็งตัวของเลือดเนี่ยเลือดแข็งตัวยากขึ้นอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะค่อนข้างหลีกเลี่ยงถ้าไม่จำเป็น ถ้าเขาไม่มั่นใจว่าเขาได้ประโยชน์จากการใช้ฟ้าทะลายโจรมากกว่าโทษที่จะเกิดขึ้น เราจะหลีกเลี่ยงการใช้ฟ้าทะลายโจรในผู้ป่วยกลุ่มนี้ค่ะ ส่วนตัวยาละลายลิ่มเลือดอื่นๆ ก็เลยต้องระวังตามกันไปด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นปรึกษาคุณหมอก่อน ถ้าจำเป็นต้องใช้จริงๆ เช่นเป็นโควิด เข้าถึงฟาวิพิราเวียไม่ได้ อาจจะต้องมอนิเตอร์เรื่องของการค่า ไอ เอ็น อาร์ ค่ะ ตัวคือค่าการแข็งตัวของเลือดอะเนาะ ให้ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมร่วมด้วยค่ะ
ในช่วงสุดท้ายครับ คงจะอยากที่จะเชิญชวนให้อาจารย์เดือนครับ ได้ลองสรุปว่าสมุนไพรมีวิธีการใช้อย่างไรเกี่ยวเนื่องกับ COVID สิบเก้า ครับ
การใช้สมุนไพรที่อยากให้จำให้มั่นก็คือใช้อย่างมีสตินะคะ การใช้สมุนไพรตอนนี้สำหรับโควิดที่เราคาดหวังผลเห็นแนวโน้มผลได้ชัดเจนก็คงจะเป็นฟ้าทะลายโจร เป็นการใช้เพื่อเป็นยาในการรักษา อะไรก็ตามสมุนไพรใดก็ตามที่ใช้เป็นยาจะมีขนาดยาและระยะเวลาที่ใช้ชัดเจน มีหลักการใช้ชัดเจน เพราะฉะนั้นการใช้ให้ปรึกษาแพทย์เภสัชกร แถมให้กลุ่มหนึ่งก็คือแพทย์แผนไทยนะคะ ที่เขาก็จะรู้วิธีการใช้แล้วก็ตามเรื่องของอาการข้างเคียงได้ ในขณะที่สมุนไพรอื่นๆที่เรายังไม่รู้ผลไม่สามารถคาดเดาประสิทธิผลได้ แล้วเราก็ยังไม่รู้ด้วยว่า toxic ระยะยาวจะเกิดขึ้น เอ่อ ความเป็นพิษระยะยาวจะเกิดขึ้นได้ยังไง เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะแนะนำให้กินเป็นอาหาร เรากินเพื่อบำรุง คิดง่ายๆกินเพื่อบำรุง กินทีละน้อยช้อปปิ้งไป กินหลายๆอย่างสลับสลับกันไป เพื่อให้ไม่เกิดโทษ และยังได้ประโยชน์จากการกินสมุนไพรนั้นๆค่ะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์เดือนครับ อาจารย์เดือนคืออาจารย์ดรเภสัชกรหญิงธนิกาปฐมวิชัยวัฒน์ครับ อาจารย์ประจำภาควิชาเภสัชพฤกษศาสตร์คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลครับ ในวันนี้คุยกับอาจารย์เดือนสนุกมากครับ ในโอกาสหน้าคงจะได้พบกับอาจารย์เดือนแล้วก็คุยกันเพิ่มเติมนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ